นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ไม่เห็นตีใหญ่มาเมื่อก่อนมันไปเรียนกับ หลวงพ่ออะไรนะ เมื่อก่อนมันก็ไม่ได้เป็นเสือ ใช่ไหม เรียนกันคงกระพันมันฮึกเหิมไงไม่กลัว มันเลยกลายเป็นเสือยิ่งมีคนทำความเดือดร้อนให้ครอบครัวญาติพี่น้องเนี่ย
ไม่มีภาษาตัว
เลยเตลิดเลยครับ
เสือใหญ่กับเสือตวงเสือใบเนี่ยใครก่อนกัน
พวกนี้ต้องภาวนาตลอด
เสือตวงกับเสือใบเนี่ยใครก่อน
ปิดทวารทั้งเก้า
เสือตวงกับเสือใบคนลงมา
สาธุครับ
ใช่ คาถากับจิตก็อยู่ด้วยกัน เป็นเนื้อเดียวกัน
อ้าวมาถามหลวงพ่อว่าเสือตวงกับเสือใบ
ทีนี้ต่อนะครับหลวงตาเขาถามว่า
ตลอดเลย
สัตว์และภพภูมิที่เหลือในปัจจุบันจนถึงอนาคต นะครับ จะต้องมีพระพุทธเจ้า ถึงกี่องค์ครับหลวงตาถึงจะรื้อสัตว์พวกนี้หมด
ไม่หมด ไม่หมดแล้ว
ทีนี้ต่อนะครับหลวงตาเขาขอความเข้าใจว่า คนที่ตายไม่ปกติอย่างเช่นตายโหงอะไรอย่างนี้บอกว่าต้องไปถอน สวดถอนวิญญาณถึงจะไปเกิดใหม่แล้วมีคนมาแล้วที่ทำให้คนมาตายแทนนั้น จริงๆคนที่ไปตายแทนนั้นได้ไปเกิดจริงหรือไม่คะของหลวงตาอธิบายเรื่องนี้ด้วยมีจริงหรือไม่
ไม่มีอ่ะ มันถอนไม่ได้หรอกครับ เขาก็ไปตามกรรมของเขาอ่ะ ถ้าเป็นสัมภเวสีเขาก็ไม่ต้องใครมาถอนเขาหรอก เขาก็เดินไปแล้ว ที่เหลือก็คือธาตุเขาแล้วเขาไปเผาแล้ว เหลือแต่จิต เขาไม่อยู่ตรงนั้นหรอก บางทีก็อยู่ บางทีก็ไม่อยู่หรอก
และจุดที่มันมีคนตายเยอะๆหลวงตามันมีเหตุผลไหมฮะ
มันก็มีฮะ มีพลังงานอยู่ มีพลังงานอยู่ คือมีกรรมอยู่ มีทั้งรูปรสกลิ่นเสียงนะถึงเขาจะเกิดแล้วก็มีอยู่ มีภาพให้เห็นอยู่ ย้อนในอดีตเราดิ เราเคยไปกินเหล้าเมาที่ไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ย เรานึกไปปั๊บมันก็ ความเมาก็จะ <laughs> มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
น้ำลายไหล
หรือไม่ก็ผิดหวัง หรือไม่ก็สมหวัง หรือไม่ก็ดีใจอะไรพวกนี้ ลองนึกไปดิ ได้ลาภได้ส้มตำอะไรพวกนี้ มันจะเกิดอาการ
ลื่นมาก
เหมือนกัน
หมอ
คล้ายๆกันความรู้สึก
สาธุครับ ทีนี้ต่อนะครับหลวงตาเขาถามว่าเพราะเหตุใดนะครับนั่งภาวนา สังฆานุสติคือนั่งมองภาพพระอยู่ดีทำไมเราเห็นภาพหลายๆองค์มาเช่น มองหลวงปู่ทวดอยู่ดีหลวงพ่อโตก็มา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันเป็นสื่อพลังงาน
เพราะเหตุใดถึงมองถึงภาพพระเหล่านี้ถึงผุดขึ้นมาทั้งที่เราไม่ได้คิดถึงท่าน
มันเป็นสื่อของพลังงาน เรามองไปเนี่ยท่านภาพท่านจะเปลี่ยน มันเป็นปกตินะภาพพระ ถ้าเราทำกรรมฐานมองสบายๆเนี่ย ภาพท่านก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรนะ ศึกษาในภาพก็ได้
คือจะเป็นพระอรหันต์พระปัจเจกพระโพธิสัตว์ก็มาได้หมด
มาหมดแล้ว
สาธุครับ ทีนี้ต่อนะครับหลวงตาเขาถามว่า หลวงตาฝึกหลวงปู่ดู่ประมาณกี่ปีครับถึงเริ่ม รู้หรือเข้าใจในเรื่องสามโลกธาตุ
ยังไม่รู้หมดฮะ ยังไม่รู้ฮะ รู้เชื่อแต่ว่ามีนรกสวรรค์ เชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิด แต่จะให้ละเอียดจริงๆอ่ะ ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ ถ้าไม่เชื่อนะคงไม่บวชหรอกฮะ เชื่อฮะ เกิดความเชื่อไง เกิดศรัทธานี่คือความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่ท่านสอน โหถ้าหลวงตาเรียน จบสามโลกธาตุหลวงตาเต็มแล้วฮะบารมีเต็มแล้ว พร้อมที่จะเป็นพุทธะได้แล้วนะฮะ
ว่าที่ในร้อย ว่าที่ในพล
ยังฮะ
ในพล
แต่เรานี่เป็นว่าที่ร้อยปี
คือมนุษย์เราเนี่ยมีค่าเท่ากันทั้งหมดเวียนว่ายตายเกิดเท่ากัน อย่างเราเกิดมาเนี่ยเท่ากัน คือเกิดต้องตาย แต่ตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ย ความดีกับความไม่ดีที่ทำไว้ในโลกเนี่ย ไม่สูญไปไหน หลอกใครไม่ได้
หลวงตาแสดงว่าหลวงตาบอกเท่ากันแต่พอมองคน
ตายแล้วเกิดไง
ครับแต่ช่วงที่ลงมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันบางคนมันสบายมากบางคนลำบากลำบาก
ไม่เท่ากัน เพราะการกระทำ ตอนที่เป็นมนุษย์นะ
ชาติก่อนๆ
ใช่ มันชาติปัจจุบันนี้เรามองเห็นอยู่แล้ว คนที่ทำดีก็โอเคข้างหน้าก็ดีทำไม่ดีข้างหน้าก็ไม่ดีหรอกฮะ เพราะอะไรรู้ป่ะ จะนรกสวรรค์ก็ไปจากโลก คนทำไม่ดี เวลาตายไปก็ลงข้างล่างใช่ไหม กระแสที่ทำในโลกมันลงถึงทำให้ลงข้างล่าง หมดโลกเมื่อไหร่ก็ขึ้นมา คนที่สร้างบุญสร้างกุศลสร้างอะไรทุกอย่างไปอยู่สวรรค์ ก็บุญจากโลกมนุษย์นั่นแหละเหมือนคนที่สร้างเนี่ย คนสร้างเนี่ย เวลาตายก็ไปเสวยบุญอยู่บนสวรรค์นั่นแหละ
วิมานนี้ก็อยู่บนสวรรค์
ใช่
รูปลักษณ์อย่างนี้
ไม่ แล้วแต่
แล้วแต่
เล็กน้อยแล้วแต่
ครับ
เจดีย์เนี่ย พังเมื่อไหร่นั่นนะบุญหมดเมื่อนั้น
พระพุทธรูปข้างในก็มีอยู่ข้างบน
ใช่ นั่นน่ะคือการคำว่าหมดบุญ
ครับ
คือใช้จนหมด
ครับ
เหมือนรับเงินมาเดือนนี้แล้วใช้จนหมดแหละ มันต้องทำใหม่อย่างนั้นแหละใช่ไหม
ไปรีบทำใหม่ไม่งั้นไม่มีกิน
ใช่ ไม่มีเหมือนกัน
อ๋อ
เหมือนกัน
ก็ธรรมชาติก็เหมือนมนุษย์เงินเดือน
เหมือนกัน เหมือนกันเลย พิจารณาไปพิจารณามาเมื่อก่อนเนี่ยสวดมนต์ภาวนาพิจารณาด้วยนะฮะ มันไม่มีอะไรโลกเราเนี่ย ยากดีมีจนคนรวยสุดๆจนสุดๆหรืออะไรก็ช่างแหละ ตาย สิ่งที่ทำไว้ขึ้นในโลกเนี่ย พลังงานในโลกเนี่ย คือกรรมเนี่ยที่ทำไว้นั่นนะถ้าเรานึกเนี่ยมันก็มาแล้ว เคยไปทำอะไรในชาติปัจจุบันนึกก็มาภาพก็เกิดเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลย
อ้าวหลวงตาอย่าง วันนี้ครับมันมีคนบ้ามาเคาะกระจกรถผม ถือพับลอตเตอรี่มาผมรู้ว่าเป็นลอตเตอรี่ที่มันหมดอายุไปแล้วนะ เคาะใหญ่เลยตรงพานนะฮะ ผมยาวๆ แต่ปกติเนี่ยผมจะเป็นคนที่ว่าถ้าพรุ่งนี้มาเนี่ยผมจะให้เลยแต่โดยที่ไม่ค่อยไม่คิด แต่วันนี้ผมมานั่งพิจารณาเมื่อกี้ที่หลวงตาเทศน์ทำไมผมไม่มีอารมณ์ไม่อยากให้เขาเป็นเพราะกรรมเขาใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่คือสื่อกรรมทำไมมันแรงขนาดนี้ครับ ทั้งที่เราพร้อมจะให้อะหลวงตา
ทำให้เราลืม ทำให้คิดไม่ได้ ไม่ใช่ธรรมดาเรื่องกรรมเนี่ย
ผมกะยังถอยรถแทบจะไปโดนเขาเลย <laughs> รีบออกเลยอะ
หลวงตาเคยพิจารณานานแล้ว เราจะไปหาญาติไปแผ่เมตตาให้มันเนี่ย เวลาคิดจะไปจะไปแล้วล่ะ พอไปถึงข้างทางก็ลืมแล้ว ไปที่อื่นเลย จะไปตรงนี้บางทีไม่ไปไปตรงโน้น
ครับ
คือมันยังไม่ถึงเวลา มันไปไม่ได้ฮะ ตั้งใจจะไปยังไม่ไปเลย ทำไมมันไม่ไปอ่ะ เหมือนการให้ทานนะบอก สมบูรณ์แบบก็คือ ทั้งคนให้ทั้งคนรับ สิ่งของที่ให้ เจตนาที่ให้อะไรพวกนี้ กุศลมันมาก มันอยู่ที่เจตนา มันอยู่ที่กำลัง โอ้ยพิจารณาหลายเรื่องนะ พิจารณาจนลืมแหละ
หลวงตาคะคนที่พิจารณาแบบเหมือนมีน้องที่รู้จักคนหนึ่งเขาพิจารณาทุกวัน ทุกเรื่อง แต่ว่าก็ยังทำไม่ได้แต่ก็นั่งพิจารณาทุกวันอย่างนี้เขาได้ประโยชน์อะไรไหมคะ
ได้ประโยชน์นะ ได้ ในทางข้างหน้าก็ได้แต่อย่าลืมสวดมนต์นะ สวดมนต์ภาวนา ใช่ ต้องสวดมนต์ ถ้าคิดไม่ออก สิ่งไหนที่คิดไม่ออกให้สวดมนต์แล้วคิด จำเอาไว้ฮะ ให้สวดมนต์ไปด้วยคิดไปด้วย เนี่ยสวดบทเนี้ย หรือว่าเราจะทำอันเนี้ย สวดไปด้วยเราคิดไปด้วย มันทุกอย่างมีทางออก เพราะบทสวดที่เราสวดทุกวันเนี่ย มันอยู่ในโลกเราเนี่ยฮะ แล้วสิ่งที่เราทำอยู่มันก็อยู่ในโลกเนี่ยนะ ไม่อยู่ที่ไหน สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยอยู่ในโลกเนี่ย และไอ้พลังงานที่เราสวดเนี่ยมันก็อยู่ในโลกนี่แหละ เนี่ยประโยชน์ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย เขาถึงให้สวดมนต์ไง หลวงพ่อถึงให้สวดมนต์ มีประโยชน์นะ หลวงตากระจายไม่กี่ปีนะคนสวดเท่าไหร่ตอนเนี้ยประมาณ
ไม่รอบหนึ่งผมว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต่ำกว่า1.2 ล้านครับ
ใช่ เฉพาะใน เว็บนะ
ครับ คนที่ไม่มีเว็บอีก
ตาม วัดตามบ้านคนที่เขาสวด เยอะมากตอนนี้มาก จะรู้ได้ไงมาก
รู้
นั่งสบายๆไป
นั่งสบายสบาย
แล้วก็จะได้ยินคนสวดอยู่ นั่งสบายๆเนี่ย ได้ยินนะเพราะว่าคลื่นพวกนี้มันก็คลื่นเหมือนคลื่นโทรศัพท์เนี่ย คลื่นวิทยุเหมือนกัน เราเป็นตัวคลื่นเหมือนกัน คลื่นรับคลื่นส่งเหมือนกันแต่เราปรับคลื่นไม่ได้แค่นั้นเอง เรายังจูนเครื่องไม่ได้เครื่องเราเนี่ยยังจูนไม่ได้ จิตอะ เกิดจากธาตุ แปรปรวน บางคนนะ เกิดจากกรรม เกิดจากอารมณ์คือจิต ก็เหมือนเรา นอน นะโมพุทธายะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันหลับเนี่ย เราลืมละ ใช่ไหม ก็ลืมว่าอยู่ตรงไหนวะ เช้าขึ้นมายังจำไม่ได้แล้วมันหลับไปยังไงวะ ปกติสมัยก่อนที่เราไม่ฝึกอะ เราก็เป็นอย่างนี้แหละเรานอนมันก็ไม่รู้หรอกว่าเราหลับเมื่อไหร่ ไม่รู้ มันไวฮะจิตมันไว แป๊บเดียว บางครั้งสิ่งที่เราฝันเนี่ย มันคิดแวบมันไปด้วยนะมันฝันไปเลย มันฝันไปเรื่องไปราวไป ตอนที่คิดนะ แล้วหลับนะ มันถึงฝึกยากนะฝึกจิตมันฝึกยาก ใช้เวลาเป็น หลายวันหลายปีหลายชาติ บางครั้งหลายอสงไขยเลย ถ้าเราไม่ฝึกแค่ชาตินี้นะ กำลังจะ เปลี่ยนแปลงโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงเลยตอนนี้ ช่วยเหลือไม่ได้ เนี่ย ไม่เห็นเลยว่า เมื่อวานเปิดดูในเน็ต ในโทรศัพท์นะ ชอบดู ภัยธรรมชาติ แต่ดูเรื่องแผ่นดินไหว ไม่ต่ำกว่าเกือบร้อย เมื่อวานนี้นะ แต่วันนี้ยังไม่ได้ดู เพราะสัญญาณไม่มี เกือบร้อยอะทั่วโลก หนึ่งมั่ง1 ถึง 6อะ6 ลิตร มันลงไว้เฉพาะ1 ถึง 6มันมีแค่6เกือบร้อยอะ วันเดียวนะ24 ชั่วโมงนะ บางวันเป็นร้อยเลยนะ โอ้ยาววืบขึ้นมาเลย นี่มันน่าดูนะพูดถึงยุคปัจจุบันนี่มัน มันต้องระวัง พูดถึง มันเป็นลางที่เราให้เรารู้ไง เหมือนกับสมัยก่อนๆนะ ที่เรามีลางสังหรณ์นะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรากับญาติเรานะ พอมันเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยเราโอ้โหมัน มีลางสังหรณ์ก่อนแล้ว พอมันเกิดเราถึงรู้เหมือนกันโลกเหมือนกัน โลกเหมือนกัน อ้าว สัพเพดูโลก น้อมไปที่แผนที่โลกนะ แผนที่โลกแผนที่ประเทศไทย ในเว็บ ทำอารมณ์สบายๆนะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆหมดที่ แผนที่โลก น้อมมาที่หลวงปู่ดู ไปที่บารมีหลวงจักรพรรดิ ไปที่เทพพรหมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิทุกศาสนาแล้ว สัพเพ พุทธา
สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ปาลปัตตาปัจเจกานันจะยังวรัง อา รัหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปาลปัตตาปัจเจกานันจะยังวรัง อา รัหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปาลปัตตาปัจเจกานันจะยังวรัง อา รัหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ
แล้วกี่นาทีเป็ก
เลยไป7 นาทีแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้หลวงตาขึ้น 40
เนี่ย วันหน้าค่อยมา ปรับทิทัศน์หน่อย ทัศน์เนี่ย สวดมนต์ไว้ยังเสียดาย ครูบาอย่าลืมเวลาไปอบรมเด็กนักเรียนนะ เราก็สวด แค่สวดมนต์เนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่สวดมนต์นะ เพราะอดีตปัจจุบันและอนาคตมันอยู่ในโลกเรานะ อดีตมันคือปัจจุบัน การกระทำปัจจุบันและอนาคต เราไม่สามารถจะ หนีจากพวกนี้ไปได้นะ ถ้ามันภัยมันเกิด จากมนุษย์เกิดจากธรรมชาติเนี่ย เราเป็นสัตว์ ประเภทหนึ่ง แต่สัตว์ที่ ดีที่สุด หลวงตาเคยอยู่ที่ถ้ำนะ แต่ละหน้าเนี่ยไปสังเกตเลยฮะ วันไหนฝนตก มันจะมีแมลงร้อง ไม่นานฝนตก เวลามดปลวกมันขึ้นอย่างเนี้ย ฝนก็จะตก เวลามีภัยเนี่ย สัตว์มันจะร้อง เหมือนโบราณนะเนี่ย เหมือนไก่ใช่ไหม มันจะร้องเป็นเวลา ซึ่งมันเป็นสัตว์มันรู้นะ ว่ามันจะเงียบ เด็กๆเมื่อก่อนเนี่ย จะพายเรือบ้านอยู่ที่ ในติดน้ำ พอปู่เขามองเห็นฟ้าแดงๆนั้นโน้นนะ จะเอาเรือหลบเข้าไปเลย ในที่หลบ ไม่นานพายุมา มันเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งเราเนี่ยเป็นคนเนี่ยเราฝึกได้นะ ไม่ใช่ไม่ได้ ได้ ใช้ความรู้สึกเวลาสวด มีปัญหาอะไรกับชีวิตเนี่ยท่านบอกให้สวดมนต์แล้วก็พิจารณา ในปัญหานั้นๆมันบอก เพราะไอ้บทสวดมนต์มันเกี่ยวกับโลกเราเนี่ย เนี่ยจักรพรรดิเนี่ย เกี่ยวกับคนโดยตรงเกี่ยวกับโลกโดยตรงสามโลกโดยตรงเลย เนี่ยประโยชน์ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเวลาคนสวดนานๆเนี่ย เวลาคลื่นมันเนี่ยเขาจะรับได้เลยฮะ โทรศัพท์กิ้งมาเนี่ยมันจะบอกได้เลยว่าไอ้คนนี้โทรมา เขาสวดอยู่ นี่เนี่ยมันมีประโยชน์ตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่าสวดมนต์แล้วสวดเฉยๆนะไม่ใช่ สวดแล้วมีประโยชน์นะท่านบอกให้สวด ประโยชน์มากเลย ไปไหนก็ปลอดภัยมีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยไม่ปลอดภัยไม่ไปแล้ว มันจะไม่ไปมันจะเว้นเอาแต่ต้องสวดประจำ สวดบ่อยๆ มันจึงจะเห็นประโยชน์ไง เหมือนเราเรียนยังไม่ทันไรนะอยากเอาประโยชน์มาแล้ว เหมือนทำงานยังไม่ทำไม่ได้เลยจะเอาประโยชน์แล้วเนี่ยมันไม่ได้นะ ไม่ได้ อ้าวรวม ปวดท้องไม่ใช่อะไรแล้ว อยากจะคุยนานปวดท้อง อ้าว รวมบุญกุศล รวมกำลังจักรพรรดิที่สวดทุกวัน เพื่อนำมาเป็นประโยชน์ อัญเชิญเทพพรหมทั้งหลายและทุกภพทุกภูมิภูมิแถวเนี้ย โลกโอปาติกะ ญาติเราที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยนะ ทั้งหมดมารวมบุญด้วยกัน น้อมไปที่หลวงปู่ดู ขอท่านรวมกำลังจักรพรรดิ ซึ่งอยู่ในโลกเนี้ยตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต และบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเคยสร้างมา เริ่มตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขา และทัศบารมี เพื่อนำมาเป็นกำลังนำไปเป็นประโยชน์ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ปาราปัตตาปัจเจกานันจะยังวรัง อาระหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปาราปัตตาปัจเจกานันจะยังวรัง อาระหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปาราปัตตาปัจเจกานันจะยังวรั สา มันสวดไว้ ในอนาคต เราไม่ต้องไปดูหมอ เราไม่ต้องไปดูหมอดู เราต้องไปดูให้คนอื่น <laughs> คนจะได้ไม่ต้องหลอกเรา ใครพูดอะไรเราก็รู้หมด นี่คือการสวดมนต์ อ้าวกราบพระ พรุ่งนี้เจอกันที่ลำปาง
โรงพยาบาลอะไรครับหลวงตา
โรงพยาบาลลำปาง โรงพยาบาลลำปางมีโรงเดียวนะ
โรงพยาบาลรัฐบาล
ใช่
โรงพยาบาล
พุทธัง
ชีวิตังเมปุเช
สาธุอายุวันโนสุขังสะลัง
สาธุ